The other one's Arthur. This is all your fault.
แมรี่
Where is my brother? Hey, keep your voice down.
เดี๋ยวก่อนสิ
Those dogs took my sling.
พูดเบาๆหน่อย นะ
You don't need it.
เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาน้าสาวหน้ามนนะครับผมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Plague Tale Innocence นะครับ ใน part ที่ 6 แล้วนะครับ หลังจากที่เราโดนจับตัวมานะครับ แล้วน้องชายเราก็โดนจับมา แล้วก็มีคนมาช่วยนะครับ ก็คือใครไม่รู้นะมันชื่ออะไรแมรี่ปะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค
The guard.
<coughs>
Arthur will make him move.
โอ้
What? How? A distraction.
อะไรนะ
He's waiting for us to tell him where and what, so keep your eyes open.
ดูนั่นสิ มันมี ของนี่แหละ เรามองไปทางนู้น
These bottles? No,
โอ้
he'll just block us.
ไปข้างหลังนั่นงั้นเหรอ ตรงนี้ก็มีนี่หว่า
The cart. That'll do the trick. Get ready.
ตรงนี้จะ work กว่าหรือเปล่า
For what? To follow me.
<coughs> กด F
So he's your brother.
อ๋อ มีคน เฮ้ย
Come on.
มีคนขว้างของ ไป จังหวะนี้ เนียนเนียนครับ เนียนเนียน
You got an idea how many deaths were on our side?
อย่าเพิ่งหัน มานะ โอเคเขาพุ่ม
I could have sworn.
Thousands for sure.
โอเค ตรงยาวนะครับ
But the rats make counting difficult.
เฮ้ย ทำไม
Hugo is alone with those butchers.
ผมอเมเชียมันแปลกๆวะข้างหลัง
They won't hurt him. You don't understand. If he's
Bloody rat.
อ๋อไม่แปลกไม่แปลก
afraid,
นะเพราะว่ามันเฮ้ย
you have to be patient.
ผมเห็นของ
No.
หิวของแป๊บนึง
Rats have decimated Valois villages.
ตอนนี้เราน่าจะ ไม่มีอาวุธเลยอะ
We have to clear the way.
สักอย่าง
Reported from bites or contagion.
ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
It is
Braziers made of metal.
โอเค
No, we'd be blocked.
ตรงนู้น ไม่
just the beginning.
work ไม่ดี
No room.
เอาตรงนี้ล่ะ
Do you see that? That won't make enough noise.
แล้วอันนั้นล่ะ
Order a retreat.
The barrel with the spears.
อันนี้ล่ะ
Well done.
น่า จะดีกว่านะ
Get ready to go.
โอเค รอสัญญาณกด F ปึ๊บ ขว้างเข้าไป ปิ้ว
Good job.
<coughs>
Let's go.
โอ้ย เสด็จเต็มคอ
Watch out for the bottles.
เออไว้ไปได้เนียนๆ เฮ้ย นอนอย่างนี้ไม่เห็นจริงเหรอ อุ้ย
It's odd.
Train.
อุ้ย
I'm going to take a look.
It's happening again. I'll take
ชิบหายเหยียบแก้ว
that way, intruders!
เฮ้ย ไอ้บ้า
See what we can...
กูไม่รู้ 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 เออ ก็ไม่รู้ว่ามันเหยียบแก้ว
No.
<laughs> มันเหยียบขวดอะโถ่เอ้ย
We have to clear the way.
ผมพลาดเอง ผมพลาดเองอันนี้ เฮ้ยหยดน้ำติ่งๆไม่เห็น โอเคถือว่าเรามาออนหยดน้ำติ่งๆนะครับ
Braziers made of metal. No, we'd be blocked.
And this is just
มาอีกเหมือนเดิม อันนี้เอา นู้นเลย
The barrel with the spears.
โอ้อันนั้นน่าจะ
Well done. Get ready to go.
ดีกว่านะเนี่ย เริ่มเลย
King Edward must order a retreat.
กด F เหมือนเดิม ขว้างเข้าไป อย่าเหยียบนะรอบนี้ขอร้อง
Job, Arthur. Let's go.
ผมต้องอยู่กลางไว้ปะ เมื่อกี้ผมไปโดนขวดนะครับ ขวดแตกเลยอะ
Watch out for the bottles.
โอเคค่อยๆค่อยๆหยดน้ำ ติ๋งเก็บมา
Let's go take a look.
เฮ้ยไม่เห็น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 หรอกไม่เห็นหรอก
Nothing at all.
ไม่เห็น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 ไปดิไปดิไปดิ อ่ะ เห็นตอนเห็นยอมตายก็ได้อ่ะเอาเลย อันเนี้ยขอร้องอย่าโดนอีกนะ
Watch out for the bottles.
ดูดีๆครับดูดีๆ โอเคเก็บมา ค่อยๆค่อยๆโอเค
Things all right.
แมรี่ไปดิ ตรงนี้มีอีกไหม ไม่มีละโอเคมีฝั่งนี้
Be careful.
What a pain having to wait between battles.
เกือบเห็น เรื่องอะไรวะเมื่อกี้
Those two over there with their bows nattering non-stop.
หยดน้ำติ๋งๆ โอเคผมยังค้าอะไรไม่ได้ครับตอนนี้
They're gonna drive me bonkers.
เฮ้ย
Stay down, all right?
กระเป๋าโดนยึดนะฮะ
Must have been nothing.
ตอนนี้ต้องให้ช่วย โอเครอมันเดินมา ทำยังไงต่อ ยังไงโอเคเดินกลับไป
Let's go.
โอเคทางนี้ ไม่เห็นพุ่งหญ้าหรอวะ มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยคนที่นี้สายตาสั้นนะเนี่ย
Be careful.
มา
It was a hell of a fucking victory, I'm telling you.
ตรงนั้น ผมว่าน่าจะอันนี้
Guyenne belongs to England again, for sure.
The bot. Yeah, well spotted.
Take a look out there and you'll see that Cayenne belongs to the fucking rats.
ใช้ได้ น่าจะใช้ได้ เอาเลย
All you need.
What?
เออ
Left.
Well, be careful.
ไป
You know our orders.
เฮ้ยอันนี้มันจะหล่นใส่หัวปะเนี่ย เฮ้ยเสียวเสียว จ้องเบาขนาดนี้เลยเหรอ
What sort of prisoner is worth such a high ransom?
นอกจากจะหูตึงแล้ว
Valois children,
สายตาสั้นอีกนะพวกเนี้ย
son and daughter of the knight Robert de Rune.
Knight of a tree, more like.
<laughs> เกมมัน มาให้เล่นนะครับก็
His fighting skills from the time of the war are legendary, but he's no longer in the service of King Philip.
นะ เฮ้ยอะไรวะ ผง
It is rather odd to be so interested in children.
อันนี้เราจะ ทำยังไง
Why don't you go ask the sister some questions? She must be awake.
Oh no, don't worry.
โอ้
It was bound to happen.
ต้องรอ ไป ตามแมรี่ไปครับ อย่าวิ่ง ย่องได้อย่างเดียว
Let's see.
เฮ้ยเปิดไม่ได้โอ้โห
Not bad at all. What are you doing?
ของเราอยู่ไหนอะ
This is not the time. I'm making your rescue profitable. That's what I'm doing. What about this chest? I saw powder, probably for alchemy.
รู้สึกกระซิบกันจริงๆอะนะ
Useless. I can use it.
สมจริงอยู่
If you want me to open it, just say.
แม่งถือว่าใจมากนะครับที่แมรี่ที่มาช่วยเรา กด F โอเค เอา เฮ้ยมันมีล็อกว่ะเดี๋ยว
Would you, please?
มันล็อกอะ มาเปิดให้หน่อย วิสระได้
There you go.
โอเคเอาเลย
Enjoy. Well done. Come on, I'm coming.
เยส อะไรเนี่ย เก็บมาหมดไม่รู้คืออะไร รอปะ ทำไมผมออกไม่ได้
Silence. Melly, not that way.
โอเคไป
There are loads of them.
ยังย่องอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า เดี๋ยวนั้นติ่งๆเก็บมา ไม่เห็นหรอก
We're running out of bread and wine.
อันนี้หลับ เฮ้ยขวดเต็ม โอเคแมรี่รอก่อน เฮ้ยชิบหาย โอ้โห เกือบนึกว่าจะเห็น
It's the same story each time we win a battle.
ไป
You're crazy.
เฮ้ยมีห่านมีไก่
What? We got through, didn't we? Just.
รอก่อนสิ รีบไปไหนแล้วเธอ อะไรวะ อูอาอูอา ทำอะไรกัน ลงโทษเหรอ น่าจะใช่นะ
<gasps> My brother. Looks like it.
เฮ้ย
Quickly.
ใครโดนจับอ่ะ
Far away from here.
Amicia, where is she?
The bastards, the bastards.
เฮ้ย ชิบ หาย
Come down.
Keep her with us, right, guys?
ฮิวโก
No, no, please don't.
Hey! The girl!
Just be
The girl!
ไม่ ผมไม่รู้
thankful you're still alive.
ผู้หญิงพวกนั้นอยู่ไหน
What do you mean, the girl? Come on, spit it out.
ชิบ หายแล้ว
The girl's escaped!
จับน้องไว้
Her cage is open! Everyone's looking for her!
Shit! Spread out! Watch the doors!
เหมือนจะรู้ตัวนะ
Stay in your toes!
รู้ตัวแล้วครับ
Cage doesn't just open like that. Might be the Valois doing.
รู้ตัวว่าผู้หญิงคนนั้นหายไป หมายถึงเรา ไปช่วยฮิวโก เชี่ย ไปไงวะ ไปฮิวโกฮิวโก ไม่มีใครเฝ้าเลยครับนี่ถือมันถือว่าพลาดแล้วเนี่ย ฮิวโก
Hugo, I'm here.
ฮิวโก
Amicia.
Are you alright?
พี่อยู่นี่
Are you hurt?
No, get me out, please.
We have to get that cage down.
<laughs> เอาผมออกไปด้วยได้โปรด
It's all right, Hugo. Listen, my sling. Did they have it when they locked you up?
ได้เดี๋ยวพี่ช่วยพี่ ต้องแก้ล็อกให้ก่อน
Yes, I put it in the trunk, there.
Right.
โอเคกล่องนั้น มาเคลียร์หน่อย
Over to you, Melly.
ผมเห็นอะไรแวบๆตั้งแต่ตรงนู้นละ ขอดูหน่อยเถอะคืออะไรวะ ผง
No, Amicia, I'm scared.
ไม่เก็บไม่ได้
It's all right, Hugo.
It was scary. I don't want to be scared anymore.
ผมเก็บอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ โอเคเรา แล้วเปิดมา เป็น
Finally.
กระเป๋าเราปะ
Now, Hugo, I need to get the cage down.
ไม่มี ชิบหายละ ต้องไหนต่อ ฮิวโก้แล้วกูจะช่วยมันยังไงเนี่ย แมรี่
I must be able to free Hugo with my sling.
ต้องเอาของแล้วล่ะ เฮ้ยตรงนี้นะ ผมกลัวมันเห็นวะ เดี๋ยวทำยังไงทำยังไงทำยังไง ในเมื่อกล่องนี้มันเอาของไม่ได้ครับ ต้องหาแถวๆนี้ปะ โอเคลองดู ไม่เสียหลาย ลองหาของแถวนี้ก่อนนะ ครับ
Leave me, Amicia.
เฮ้ ย
Calm down, we're fine.
Sorry, I was scared.
<laughs> ห่างจากน้องเกินก็ไม่ได้วะ กูจะช่วยยังไงเนี่ย มันมีที่ถ่วงวะไม่มี โต๊ะครับโอเค อันนี้ปะ ไม่รู้อ่ะอันไหนอ่ะ
This should make things a little easier.
โอเค เราไม่มีอาวุธเลยครับ ขาดจริงๆตอนนี้ โอเคมี อ๋อ โอเคมีอยู่ ทำไมกูไม่เอาแต่แรก เอาเลย จะเดินวนทำไมให้เสียเวลา
Fortunately, they are busy.
ดังเกิน แก ล็อก
Melly, the lock.
เร็วๆแมรี่แกล็อก ไอตัวนั้นไม่ได้ยิน
Easy.
They said someone's going to take me.
แกแล้ว
It's all right, Hugo. We're going to get out of here.
เฮ้ยมันสะเดาะ ไวจังวะ มาพี่ช่วยละ
Amicia,
Oh.
they said they were going to take me away and I wouldn't see you again.
โว้ว ผม
Well, now you know that's not true.
กลัวมาก เลย ไม่เป็นไรพี่มาช่วยแล้วชิบ
Here.
We're staying together,
หายมันเห็นแล้วมั้ง
right?
Of course.
เร็วๆเร็วๆ
And we're going to go with Melly.
อย่าเพิ่งคุยกัน
She's here to help us.
โอเค พี่จะมาช่วยตลอดไม่ต้องกลัว
And she's sorry she turned us in earlier. Aren't you, Melly? Yeah,
<laughs>
I'm a bad girl. Happy now?
โอเค
Can we go?
เราต้อง รีบไปแล้วล่ะนะ
Take my hand, Hugo. Let's get going.
ไปกันเถอะฮิวโก
Yes, there's a way out at the far end of the camp.
ไป
If you really know how to use that sling,
ขา กลับเนี่ยผมว่า
you'd better go first.
น่าจะมีประเด็นครับ
Uh-huh.
อาจจะมีประเด็นได้ขากลับ ยังไงแมรี่ <laughs> เดินแปลกๆแล้วเนี่ย เก็บก้อนหินได้ ยังไงไม่เข้าใจ เราต้องไปต่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ผมว่าน่าจะได้ มันจะเห็นไหมวะ โอเค เฮ้ย เห็นชัวร์ครับเห็นชัวร์เห็นชัวร์อย่างนี้ ต้องกลับไปเอาหินขว้างก่อน นี่
Not crazy. I heard something.
โอเคไม่เห็น เก็บได้ก็ดีนะผมว่า เก็บเลยแล้วกัน
Sure about that? Completely. I've had enough of running.
โอ้ย ที่ก็แบบผมบอกเลยว่า เฮ้ย
Come on.
อย่าร้อง
Over to you, Melly. All right.
เฮ้ย ตรงนั้นรู้เหรอ เฮ้ย โอ้ตอ๋อมันเห็นว่าเพื่อนล้มเหรอ โอเค เก็บมา หนังสัตว์หยดน้ำติ่งๆเอามาทำ โอ้เต็มว่ะ โอเคเก็บไว้ทำอันนี้ครับ เก็บไว้ทำของเฮ้ย เกือบไปละ
Nothing.
เหม็น ผมต้องไปไหนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องว่ะ กับทางเก่าเหรอ
Search those tents.
ไม่น่าใช่ ตัวนั้นไม่หันไปอะ โอเคหัน ไปทางนี้ โอเคไม่มี ออกฝั่งนี้ได้ มีใครข้างในไหมไม่มี เก็บของ เก็บมา โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ผมว่าน่าจะเก็บได้ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยว เฮ้ย เกือบไปละ ไม่เห็นไม่เห็น
Can't see nothing.
เฮ้ย ชิบหายแล้วเดินมา เดินมาจริง ปึ๊บ
What was that? I thought I heard something.
โอเค เด้ง
Do you want some more? I still have some.
นี่ ต้องเก็บไม่งั้นมัน ส่วนตัวนี้เอาไงเนี่ย ไม่หันใช่ไหม โอเค นี่ประตูปะ โอเค รอด เฮ้ยรอดบ้าอะไรล่ะ รอดบ้า รอดก็บ้าแล้วโอ้โห เอ้า ชิบหายแล้วเจอมึงอีกแล้ว
I pay a ransom for the de Rune children, and I have to capture them myself.
โอ้ ไม่น่าเชื่อแล้วมาอยู่ที่นี่ ได้นะ เจอกันจนได้
These Plantagenets are useless.
มันคือใครวะไอเนี่ย ไอหน้ากางเขนเนี่ย
He killed my parents. He's going to slaughter us.
Melly! Run!
แมรี่ไป ระเบิดไฟ เอาละมึงวิ่งอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้
Oi!
วิ่งเอ้ย
The Inquisition!
It's the girl and her brother!
What the hell did you do?
ขว้างก่อน
Nothing! We didn't do anything!
ขว้าง เอ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้ยอย่า
They want Hugo! It's time to get out of here!
พึ่ง เฮ้ย
This is our way out! Hurry!
เก็บหินเก็บ หิน
Don't slow down, Hugo!
เก็บหินเก็บหินก่อนเก็บ หินก่อน
Follow Melly!
โอเค follow Mary มาเร็วมาเร็ว โอเคขึ้นนี่ขึ้นนี่โอเคไปไปฮิวโก้ขึ้นไป
Let them get you.
เชี่ยแม่งเดิน นึกว่าวิ่ง
Coming!
กลับมาอยู่นี่นะเฮ้ย ไม่เว้ย กูไม่กลับ โอเคปิดไว้ไปทางไหนต่อ
Don't have much time.
ประตูประตู
Quick! Locked! Shit!
ชิบหายแล้วเร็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 วสะเดาะสะเดาะ ไม่ไว้ใจเลย
Done.
เตรียมไว้เตรียมไว้
Let's go.
โอเค มา
What is it?
Archer to the left. Get down.
Don't tell me the French are counterattacking.
ยังไงต่อ
No idea, but I don't like it.
ตัวหลังจะขึ้นมาไหมเนี่ย
Going up to look. Be careful.
There's a guard coming up.
What was that?
เฮ้ย เฮ้ยถอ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 ย
Well.
ผมทำยังไงได้บ้างวะตอนนี้ เล็งตัวไกลได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ขว้างไม่ถึงอีก โอ้ย แก้วก็ไม่มี โอเคพอไปงี้เห็นไปงี้เห็น
Probably best go check.
คงขวดไม่มีเหรอ ไปยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้นี่ โอเค ขามา อีกตัวหนึ่งก็ ยุย โอเค ไม่ได้อุ้ย โอเคได้ละได้ละ
Done. Let's go.
ทำไมตอนแรกมันไม่ได้วะ ตอนแรกมันทำไมมันไม่เล็งเหลืองวะไม่ เข้าใจ
Hatch there. That looks like our way out.
โอเคตรง ไหน
There's a chain, Melly.
อ๋อโอ้โอ้ไม่ ไอ้กูทำอะไรเนี่ย
Come on.
เร็ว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  แมรี่แมรี่ให้ไวเลยให้แมรี่
I'll take care of them.
เฮ้ย แมรี่ให้ไว
For you to go.
มาแล้วอุ้ย
Shut up! Shut up! Leave us alone!
อย่า
The child!
เออ โอเคทัน
Amicia!
เอ้า
Come on!
เดี๋ยว อ๋อทันอยู่ <laughs> เมื่อกี้ตัวแม่งวาร์ป เฮ้ยธนูโอ้โหเอาศพบัง
Amicia!
มิเซีย ชิบหายละ อุ้ย โอ้ยอะไรนะ
We have to hurry!
เร็วรีบวิ่งมาเร็ว
Let's go, let's go!
ไป ค่ายแตกครับ <laughs> หนีแดนตาย เฮ้ยผมนึกว่าจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้มันเยอะมากเลยดีนะมีผงนะครับ ผงหลับ
Do you know where we're going? Right now, we have to hide.
เลย พอได้
Arthur and I know a place.
ข้างหน้านี่ แหละ
And Lucas, he's waiting at your chateau.
ลูคัสเหรอ
All in good time.
We're going to see Lucas again.
<laughs> I hope so.
I like Lucas.
ดี บ้านที่เราเจอกันอีกครั้ง
He's nice.
Save your breath, Hugo. We're on the right track. Let's keep moving.
พี่ต้องรักษาเธอฮิว
We're not safe yet.
โก ไป โอเค เราก็ได้น้องกลับมาแล้วนะครับผมนะครับนะฮะ chapter 7แล้วนะครับ
Tell me,
โอเคครับสำหรับเกม นี้เอา
what the hell are you doing with the Inquisition after you?
คุยกัน
What's so special about the little guy? It's complicated. And what about your brother? Will he be all right? He'll catch up with us.
วิ่งกลับเลย
He really saved our lives. It was incredible.
วิ่งกลับ
Hey,
เฮ้ยวิ่งกลับได้ด้วยวะ
lovey-dovey. He'll break your poor little heart.
จริงอ่ะ อ๋อเดินละ
No.
อ๋อไม่ให้ละ แม่งกระแพงบังตาโอเคครับสำหรับ part นี้นะครับผมจะพอไปที่นี่ก่อนนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับเสื้อใหม่ๆนะครับหรือว่า Sticker นะครับสามารถกดที่ลิงก์ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับโอเคสำหรับเกมนี้ครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะผมเนี่ยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับว่าข้างหน้าอาจจะเป็นหมู่บ้านของแม
If the Inquisition arrives, don't ask me for help.
รี่นั่นเอง น่าจะใช่นะ โอเคอย่าเร่งมากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวหามุมให้น้องอยู่ด้วยโอเค เฮ้ยแสงนี้สวย เฮ้ยหันดิหัน โอเคสวัสดีครับผม